สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมชาว YouTube และชาวกระทืบหนังทุกคนนะครับผมอยู่ผมดีเจกราฟเช่นเคยผมกับรายการมันมีชื่อด้วยเหรอว่ารายการนี้ ก็ฝนตกดังหน่อยนะฮะอาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใส่เสื้อสีแดงมาแบบนี้ก็คงไม่ต้องถามแล้วว่าตัวอย่างหนังเรื่องอะไรนะ แดงพระโขนงตัวอย่างเต็ม Official Trailer พ่อจ๋าแม่จ๋า
ไอ้แดงใช่ไหมเนี่ย
โอ้ มาถึงก็ยื่นมือยาวเลย
แม่มึงไม่ได้เล่าให้มึงฟังหรือว่ามีผีมาอาละวาดในหมู่บ้านเรา ถ้าไอแดงมันเป็นผี แล้วเอาพระเนี่ยไปห้อยคอมัน
สัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงครบจริง
ขอบใจนะ
ทำไมไอแดงมันไม่ปวดแสบปวดร้อนเลยวะ
สำลีมา มึงเอาไปใส่เถอะ ช่วงนี้มึงหมองๆคล้ำ
มึงพูดดำก็ได้นะ มองมองคำคำมันคลุมเครือ
ๆ
อีกเช้าอ่ะ เมื่อไหร่นะ เรือคู่ของกูจะมา
อ่ะ
บทดีนะผมว่าโอเคเลย
เผ็ดเดสิ
ถ้าเรากินสองคน อาจจะหวานก็ได้
ป้า
ไอ้แดงถึงขั้นฆ่าคนตาย
จะเข้าไปแดกศพหรือไง
หัวกูแดง
ไหนแดง
พี่หม่ำเหรอ
ไหน
โอ้โห
พ่อ
ไอ้แดงกูบอกเลยไงว่าจะมาแบบนี้กูกลัว
นี่มัน
ไอแดงมันไม่มีเงาในกระจก ไอแดงมันเป็นผี ผี ผี
มีการใส่บีที่หอมเข้ามาด้วย
ถ้ามึงไม่ใช่พวกกู มึงลองก้มแล้วลองขา มึงจะรู้ว่าไอ้แดงคือใคร โย่
โยโย่
เพื่อนเพื่อนไม่อยากเล่นกับแดง เพราะว่าแดงเป็นผี
ตัดตัวอย่างดีด้วย
ไอ้แดงเอ้ยกูเวทนามึงนัก
กูมาเสนอตัวปราบผีไอ้แดงให้
คิดถึงแบบ
หรือว่าจะให้ข้า
หนังตลกสมัยก่อน
ทำลายวิญญาณไอ้แดงตอนนี้เลยก็ได้นะ
ไอ้ใจหมา ไอ้หยาบช้า
คุณนักแสดงมัน
ไอ้จานสังกะสี
มันใช่อ่ะ เฮ้ยสารต่อความ
ของกูดี
แห่งทุ่งพระโขนง
ๆคราวนี้มึงจะได้เห็นฤทธิ์กูสักครา
คนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได้ดอก
มะลิ ถ้าแดงไม่ใช่คน เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
แดงจะเป็นอะไรก็ช่าง ยังไงก็เป็นเพื่อนเรา
นึกว่ากูจะกลัวมึงเหรอไอ้ผีน้อย
พวกเรา
ดิน
น้ำลม
ไฟ
แดงพระโขนง เฮ้ยน่าดู
หนักนิดเบาหน่อยพวกเราก็จะให้อภัยกัน พวกเราจะรักกันจนวันตาย
สาธุ
ไอ้ไข่
ไอ้ไข่
ไอ้ไข่พ่อมึงสิเนี่ยไอ้แดง
31 มีนาคมนี้ เฮ้ย ขอปรบมือให้ก่อนเลยครับอันดับแรกตัวอย่างดีกว่าที่คิดแล้วก็เฮ้ยบทมันดีแล้วก็ตัวละคร หรือว่านักแสดงที่ได้เห็นนี่คือแบบ มันย้อนกลับไปนึกถึงแบบพวกหนังเสือภูเขา หรือว่าพวกแบบยุคเจ็ดประจันบานอะไรพวกนั้นเลยนะ เรียกได้ว่าขนทัพดาราตลกในยุคนี้ มาได้แบบครบจริง ๆ รวมถึงพี่น้องดาราตลกอีกหลายคนนะครับที่ห่างหายจากวงการหนังหรือว่าจอภาพยนตร์เนี่ยไปนานแล้ว และในตัวอย่างนี้ก็เรียกได้ว่าได้เห็นแบบจุใจจริง ๆ เรื่องเล่าจากทุ่งพระโขนงที่ยังไม่เคยถูกพูดถึงความหลอนความน่ากลัว และเสียงหัวเราะกำลังจะนำมาซึ่งความประทับใจที่ยากจะลืมเลือน มิตรภาพแห่งวัยเยาว์ที่ไม่อาจมีสิ่งใดมาขวางกั้น กับความสนุกสนานที่จะทำให้คุณหัวเราะจนลั่นทุ่ง รอระเบิดความหลอนจนขนหัวลุก พร้อมความฮาจนท้องแข็ง กับแดงพระโขนง 31 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ยนต์
ผมชอบในตัวอย่างที่แดงพระโขนงมีการทำพล็อตเรื่องให้มีความคล้ายกับหนังแม่นาค ซึ่งหัวใจหลักก็ยังเป็นเรื่องของผีกับคน เป็นเรื่องของมิตรภาพ ความรัก ความผูกพัน และก็เป็นการไฟระหว่างผี คน และก็คนในหมู่บ้าน พระ และก็หมอผี เรียกได้ว่าครบสูตร แต่เป็นเวอร์ชั่นเด็ก เหมือนการเอาหนังแม่นาคมาตีความเป็นเวอร์ชันไอแดง และก็แฝงความตลกแบบพี่มากพระโขนง
แล้วก็มีฉากหนึ่งในตัวอย่างที่ผมค่อนข้างแบบเฮ้ยชอบนะก็คือฉากที่แดง ยืนอยู่กับนกแสกฮะคือนกแสกเนี่ยมันเหมือนกับเป็นนกที่เป็นตัวแทนของความตายหรือว่าภูตผีหรือว่าวิญญาณในประเทศไทยนะครับถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบอีกา และการจัดวางองค์ประกอบมุมกล้องเนี่ยคือผมชมมาตั้งแต่ teaser แล้วนะ ทุกอย่างคือแบบ น่าจะไม่มีอะไรให้บ่นเลย ก็ต้องรอไปดูหนังเต็มกันอีกทีละกันครับผมว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ส่วนคุณผู้ชมนะครับถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างนี้ด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเพราะคลิปหน้าต้องทำไวนิดนึงเพราะตัวอย่างก็โคตร fast นะไปแล้วครับผมเดี๋ยวโดนตีนสวัสดีครับโอ้กวนตีนง่อยเกิน